สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำเมนูจากวัตถุดิบที่เหลือๆในตู้เย็นกันนะครับ อันดับแรกเราก็จะจัดการทุบกระเทียมแล้วก็หั่นเป็นฝอยๆเล็กๆนะครับ จริงๆแล้วกระเทียมก็จะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าอะเลซินนะครับ ที่มีส่วนช่วยในการลดระดับไขมันในหลอดเลือดได้นะครับ แต่กรรมวิธีที่จะได้สารอะเลซินนี้ต้องผ่านกระบวนการทุบนะครับ ต่อไปก็เป็นการพริกนะครับ การหั่นพริก พริกก็จะมีสารสำคัญที่เรียกว่าแคปไซซินนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาใช้ภายนอกนะครับ ใช้ในการทาถูนวดเพื่อลดอาการปวดปลายประสาทนะครับ ต่อมาเป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งแน่นอนครับ ผักก็จะมีวิตามินนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย แต่สิ่งที่ควรระวังในยอดผักบุ้งก็คือ กรดยูริกนะครับ ที่จะเปลี่ยนไปเป็นโรคเกาต์ได้นะครับ ต้องระมัดระวังควรบริโภคเพียงแต่น้อยๆนะครับ ไม่ควรทานเยอะจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็นำหมูนะครับ หมูบดที่มีในตู้เย็นนะครับ ลงมาผัดๆคั่วๆให้มันแตกก่อนนะครับ ปรุงรสไปที่ผักบุ้งนะครับ น้ำมันหอย ตามด้วยน้ำปลา และที่ขาดไม่ได้ครับ ผงชูรสอายิโนะโมะโต๊ะ คู่ครัวบ่าวหมอยามาโดยตลอดนะครับ เมื่อหมูสุกได้ที่เราก็นำผักบุ้งและส่วนประกอบอื่นๆลงไปผัดในกระทะเลยนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ มีเคล็ดลับนะครับ ถ้าหากว่าเราจะทำให้เกิดเป็นผักบุ้งไฟแดงนะครับ เราเปิดไฟร้อนๆนานๆจนกระทะแดงเกือบจะไหม้ก่อนนะครับ เมื่อเราเทผักบุ้งที่มีน้ำมันลงไป ไฟจะลุกแดงขึ้นมาทันทีนะครับ แต่สำหรับครั้งนี้นะครับ ของผมเป็นครัวเล็กๆนะครับ ไม่กล้าทำนะครับ หลังจากที่เราผัดจนสุกได้ที่ก็ตักใส่ภาชนะนะครับ ที่จะนำเก็บไปรับประทานในวันพรุ่งนี้นะครับ หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเมนูผัดผักบุ้งใส่หมูของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามและรอรับชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ